สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม ARK Survival EP ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในบอสใหญ่นะฮะ นี่เลยปล่องภูเขาไฟนะนั่นแหละคือประตูสู่บอสใหญ่ ส่วนในนี่ก็คือธงที่เราได้มาจากบอสทั้งสามตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าภารกิจของเรากันเลยภูเขาไฟเนาะภูเขาไฟต้องเป็นลาวา ลงสิจะเป็นยังไงลงได้อุ้ยลงได้ด้วย ภารกิจเราคือตรงนี้นี่เลย โอเคใส่เข้าไปหัวบอส let's go โอ้ มันไม่วาร์ปอยู่นี่ เข้ามาปุ๊บค้างปั๊บ คืออะไรวะเนี่ย โอเคไหนประตูสู่บอส บอสอยู่ไหน เดี๋ยวผมขอตามหาบอสแป๊บหนึ่งเฮ้ย นี่ไง ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ดูเหมือนจะใช่นะ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว สวยงาม ข้างในหนาวข้างนอกร้อน ไป แล้วบอสมันจะตัวใหญ่เท่าไหนวะ มังกรยังตัวเบ้อเร่อแล้วนะ มาแล้วไหนวะบอส เฮ้ย มันหนาวว่ะหนาว โอ้ แมงมุมนี่หว่า ฐานแมงมุม แล้วก็มีโลกด้วย โอ้ สุดยอดไปเลย มีน้ำให้ไหม หิวน้ำ เนี่ยโลก ARK Survival อู้ไม่สนใจอะไรแล้ว เข้ามาแล้ว ไหนวะ เฮ้ย ไอ้เจ้าก็ตกใจ โอ้ มาแล้วนี่แหละบอส ใช่ไหม มันมีหลอดเลือด เหมือนจะใช่นะ ไหนวะ กูอยากสู้กับบอส ไม่ได้อยากสู้กับพวกมึง เฮ้ย มันน่ารำคาญเว้ย มา พระเอกของเรามาแล้ว ไททันไง เออฮือ โอ้โห ไททันก็ไม่อยู่หรอวะเนี่ย ไทวันเนี้ย โหดไปไหนวะ อากาศหนาวจนกูจะตาย เอาไททันเรายังไม่ตาย โอเค เราจะเสกอีกตัวหนึ่งมา ไหน ไอ้ยานเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย ยิงก็ไม่ได้ ฮะ โอ้ยิงเข้าอยู่นี่ว่า แต่มันไม่ตาย อ๋อ นี่ไง รู้ เห็นบอสมาละ บอสมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรายังไม่ได้สร้างความเสียหายมันเลย โห กลายเป็นลิง ไม่แปลงร่างได้ เฮ้ย แต่เลือดมันลดเร็วนะ โดนไม่กี่นัดจะตายแล้ว กระจอกงอมึงเนี่ยฮะ แต่ท่านกัดมัน เออ งั้นแหละ โอเค ใกล้ตายละ ตายง่ายยังวะ มึงบอสใหญ่จริงปะเนี่ย ทำไมเลือดมันรีอะ มึงหลอกกูเหรอ เลือดรี ไททันเราโคตรถึกเลยฮะ รีบแปลงร่างซีกูได้ยิงมึงอะ ยิงไม่เข้าด้วยมันมีไอ้นี่อยู่อะ หายไปแล้ว เอานี่ไง อ๋อ เมื่อกี้เป็นร่างปลอมของมันเหรอ เอ้ย มันตีเข้าอยู่นี่วา โอ้ โหยร่างลิงมันเป็นร่างปลอมของมัน ไททันมันโคตรถึก กูเห็นแม่งจะตายตั้งนานแล้วแม่งไม่ตายที ไหน นี่ไง แม่งเป็นมังกรเนี่ย โอ้โห เมื่อไหร่มึงจะ ตายเนี่ยฮะ รีบตายตายไปดิมึงอะ เนี่ยเรายิงมันไม่ได้เว้ย ถ้ามันมีแบบไอ้นี่กันอยู่ มันมีเกราะป้องกันอยู่ โอ้ยเออเออช่วงนี้ยิงเข้า อ๋อ ตอนที่มันปล่อยแสงเรายิงเข้า รู้แล้วรู้แล้ว โอเค ถึงจังหวะเราจะยิงมาละ รอกัน นี่แหละ ตอนนี้แหละ โห ไม่ทันละ ไปไหนแล้ววะ มันกลายเป็นแมงมุมอีกแล้ว โอเค ยิงได้ ทุบ แต่ถ้ามันทุบช้า มันต้องรอดีเลย์อีกวะ จอกแท้มึง ไป เราต้องคงใช้ อาร์ พี จี ยิงมาละ ไม่งั้นมันคงไม่ตายหรอกชาร์จเนี่ย มันกลายเป็นลิงอีกแล้ว ในของมึงเนี่ย เดี๋ยวซิลิงตายยัง ลิงตายแล้ว โอเค มันใกล้ตายแล้ว สู้มึงมากี่นาทีแล้วเนี่ยฮะ รีบตายตายไปดิมึงอะ ไปอีกแล้ว แปลงเป็นมังกรอีกแล้ว มันใกล้ตายแล้ว มึงรีบตายไป โอ้ยิงได้สองนัดแม่งก็เคลื่อนที่อีกแล้ว เฮ้อ มังมุมแมงมุมอีกแล้ว
No, no, no.
เฮ้ย อ๋อ ช่วงนี้เราก็ยิงมันได้ อ้าว แล้วทำไมแมงมุมมันมาเรื่อยแค่เนี้ย เออ ก็ยังดีวะ จะได้ตายง่ายๆ หรือมันเลือดมันเลยวะ น่าจะเป็นเลือดของมันเลยนะเนี่ย มั้งนะ ต้องรอดู แต่ท่านมาช่วยกูสู้หน่อย โอเค ไม่ใช่ ยิง โอเคมันใกล้ตายแล้วเหลือน่าจะสองนัดนี้น่าจะได้นะ สองนัดสุดท้าย เผลอๆอาจจะนัดเดียวรอกัน ใกล้ตายแล้ว บึ้ม เป็นไง โอ้ผ่านสักที ไหนดูซิผ่านเราได้อะไรเนี่ย อะไรวะ คืออะไรวะ วาร์ปกลับแล้วล่ะโอเค เฮ้ยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วะ ไปไหนวะเนี่ย ไม่มีเสียงด้วย เอาจบแล้วล่ะโอ้โหเล่นจนจบอ๋อสู้กับบอสตัวสุดบอสใหญ่สุดก็คือจบเกมโอเคสำหรับ part นี้ก็มีแค่นี้เลยครับสู้กับบอสใหญ่ก็มันจบเกมนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ